ท่านอาจารย์คะเรียนถามในเรื่องของการสัมมนาครั้งนี้ได้อะไรจากการผลักดันในเรื่องของการศึกษาบ้างคะท่านอาจารย์คะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับ โดยท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบครับท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับท่านสุรศักดิ์ ปัจเจริญวรกุลรวมถึงท่านเลขากพฐท่านว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาครับผมเชื่อว่าการเข้ามาขับเคลื่อนในเรื่องของ GPAS 5 Step ในครั้งนี้ที่เน้นกระบวนการ Active Learning จะเป็นประโยชน์สำคัญกับลูกๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกๆชาวจังหวัดอ่างทองครับที่จะทำให้เขาได้มีความรู้จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิรวมถึงวิทยากรเหล่านี้ก็จะถ่ายทอดมาที่คุณครูผู้สอนในห้องเรียนและระดับต่อไปเนี่ยนะครับคุณครูก็จะเป็นตัวที่จะสะท้อนไปที่ห้องเรียนโดยผลประโยชน์ก็จะตกอยู่กับลูกหลานชาวจังหวัดอ่างทองเต็มๆครับ
ค่ะคาดหวังยังไงว่า Active Learning เนี่ยจะผลักดันในเรื่องของการเรียนการสอนให้เด็กไทยและครูมีบทบาทในด้านการศึกษาคะท่านคะ
ต้องพูดอย่างนี้ครับว่ากระบวนการเรียนการสอนด้วยระบบ Active Learning เนี่ยนะครับมันเป็นการเรียนการสอนที่ทำให้เด็กได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงครับผมเชื่อว่าทุกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ยากกลางหรือว่ากิจกรรมที่ง่ายถ้าเด็กได้ลงมือผ่านการปฏิบัติจริงมันจะเกิดความเข้าใจที่คงทนจนกระทั่งทำให้เกิดทักษะที่เด็กจะต้องใช้ในศตวรรษที่ 21 รวมถึงทักษะที่จำเป็นในการดำรงชีวิตของเขาต่อไปในอนาคตครับ
น่าจะมีการต่อยอดยังไงกับหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนให้มีคุณภาพต่อไปคะท่านคะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณโครงการดีๆเลยนะครับเพราะว่าความจริงแล้วถ้าพวกเราอยู่ในสายการศึกษาเราจะรู้ว่าความแตกต่างและความเหลื่อมล้ำในระบบการศึกษามันมีเยอะจริงๆครับโรงเรียนที่มีความพร้อมก็ จะ อุดมไปด้วยผู้เรียนที่แข่งขันกันเข้าไปเรียนแต่โรงเรียนที่ไม่มีความพร้อมก็จะเป็นโรงเรียนที่ผู้ปกครองอาจจะ ไม่ได้ให้ความเชื่อมั่นจนกระทั่งปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาก็คือการปิดตัวของโรงเรียนดังนั้นโครงการ1โรงเรียน1อำเภอ นะครับ1ในคุณภาพต่อ1อำเภอเนี่ยเป็นโครงการที่สำคัญคือเป็นการพัฒนาให้โรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่แต่ละอำเภอเนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีความพร้อมที่จะต้อนรับพร้อมที่จะให้พ่อแม่ผู้ปกครองประชาชนเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นและความศรัทธาในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนและสุดท้ายแล้วมันจะส่งผลต่อคุณภาพของเด็กในอนาคตต่อไปครับ
ค่ะท่านมองว่าน่าจะมีการต่อยอดโครงการการสัมมนาครูอย่างต่อเนื่องไหมคะตรงนี้
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับเพราะผมมองว่า ถ้าเราพูดถึงในมุมของนักกีฬาใช่ไหมครับนักกีฬาก่อนที่จะแข่งขันก็ต้องมีการฝึกซ้อมเป็น step และแน่นอนครับใกล้เวลาจะแข่งขันก็จะมีการซ้อมที่เข้มข้นขึ้น นักเรียนในการทำโครงการนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เมื่อมันมีการอบรมมันมีการสัมมนาแล้วก็มีการให้ความรู้กับพี่น้องเพื่อนครูแบบนี้นะครับจะทำให้คุณครูเนี่ยเกิดความพร้อมและก็เกิดความ active และสุดท้ายแล้วจริงๆครับผลทั้งหมดก็จะตกอยู่กับห้องเรียนและก็ตัวผู้เรียนครับ